แบบนี้ได้เงินชัวร์ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน ขึ้นแบบไหนมีสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาทอย่างแน่นอน ลงทะเบียนรับเงินนะครับ เยียวยาตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน ขึ้นแบบไหนถึงจะมีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท แบบแน่ๆนะครับ มาเช็คกันง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยุ่งยาก จากกรณีนะครับ รัฐบาลเปิดมาตรการการเยียวยา ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะได้รับ เงินสนับสนุนจากมาตรการเยียวยารายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นั้น สำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันนั้นมีดังนี้ครับ หนึ่ง เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สอง กดที่คำว่าตรวจสอบสถานะ สาม ระบบจะเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน มาตรการเยียวยาให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน โดยข้อมูลที่ต้องใช้ในการตรวจสอบสถานะมีดังนี้ หนึ่ง หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก สอง หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ในการลงทะเบียน สาม วันเดือนปีเกิด จากนั้นนะครับ ขั้นตอนที่สี่ ระบบจะแจ้งว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใด สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันแล้วเท่านั้นนะครับ จึงจะสามารถตรวจสอบสถานะได้ ทั้งนี้หากท่านยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็ต้องลงทะเบียนกันก่อนนะครับ แล้วคลิกคำว่าลงทะเบียน มาตรการการชดเชยรายได้ ซึ่งหากเรากดไปแล้วเนี่ย ผลการเช็คสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันแต่ละสถานะมีความหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง อยู่ระหว่างการตรวจสอบ แปลว่าหากเข้าตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน แล้วได้รับข้อความว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบ ความหมายคืออยู่ในกระบวนการการคัดกรอง คำแนะนำควรเข้าตรวจสอบสถานะในระบบ แล้วรออย่างน้อย สองถึงห้า วันเพื่อเช็คการเปลี่ยนแปลงนะครับ สถานะที่สอง อยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน หากขึ้นแบบนี้นะครับ มีความหมายว่าได้รับสิทธิ์ให้รอ การโอนเงินนะครับ คำแนะนำควรตรวจสอบยอดเงินในบัญชี เนื่องจากบางรายนะครับ ยอดเงิน ห้าพัน บาทจะเข้าก่อน แล้วจึงมี เอส เอ็ม เอส ตามมาทีหลังนะครับ สาม นะครับ เป็นสถานะไม่สามารถทำรายการต่อได้ หากเข้าตรวจสอบแล้วสถานะ บอกว่าเราไม่ทิ้งกัน ไม่สามารถทำรายการต่อได้ แสดงว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง หมายความว่าคือข้อมูลของเรานะครับที่ใส่ลงไปนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนนั้นไม่ถูกต้องสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ คำแนะนำนะครับ ให้เช็คข้อมูลหรือ เอส เอ็ม เอส ว่ามีการกรอกข้อมูลผิดหรือไม่ วิธีการแก้ไขข้อมูลการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน แล้วมีความประสงค์นะครับ สามารถเข้าไปแก้ไข ข้อมูลการรับเงินโดยผู้ที่ต้องการแก้ไขข้อมูลต้องรอ เอส เอ็ม เอส นะครับ จะแจ้ง ลงทะเบียนไม่สำเร็จ ก่อนนะครับ จึงจะสามารถแก้ไขได้เท่านั้น โดยมีขั้นตอนดังนี้ครับ หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับ สอง คลิกคำว่าเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินนะครับ สาม ระบบจะเข้าสู่หน้าเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินโดยกรอกข้อมูล ดังนี้ครับ หนึ่ง หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก สอง หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน สาม วันเดือนปีเกิด และขั้นตอนต่อมานะครับ สี่ คลิก เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐนะครับ สายด่วน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ชี้แจงว่า ผู้ที่ได้ไม่ได้รับสิทธิ์เงิน ห้าพัน บาทนะครับ จะได้รับการแจ้งผลที่ ไม่ได้รับเงินเพราะเหตุใด โดยผู้ที่ถูกปฏิเสธรับสิทธิ์นะครับ สามารถยื่นข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อ อุทธรณ์ได้ครับ
ข่าวดี บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนเมษายน สองห้าหกสาม เงินเข้าวันไหนบ้าง ทีมงานนะครับได้รายงานข่าวว่า Facebook บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รายงานถึงข้อมูลสิทธิ์ของผู้ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนเมษายน หกสาม ไว้ดังนี้ แต่ต้องเน้นว่าเนื่องจากมีจำนวนผู้ถือบัตรคนจน ที่ได้รับสิทธิ์จำนวนมาก จึงทำให้แต่ละคนอาจไม่ได้รับเงินพร้อมกันทั้งนี้ ผู้ถือบัตรสามารถตรวจสอบสวัสดิการต่างๆของตัวเองได้ที่เว็บไซต์ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทุกๆคนนะครับจะได้รับ สาม ส่วน ก็คือ หนึ่ง วงเงินในการชำระ สินค้านะครับ ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค โดยต้องซื้อจากร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น ซึ่งในวงเงิน นี้นะครับไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ โดยได้คนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์นะครับ คือ ผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงิน ตรงนี้นะครับ สามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนผู้ที่มีรายได้สูงกว่า สามหมื่น บาทต่อปี แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท จะได้รับเงิน สองร้อย บาทต่อเดือน นอกจากนี้นะครับยังมี เงินที่รับส่วนที่สองนะครับจะเป็น ส่วนลดการซื้อก๊าซหุงต้มนะครับโดยรัฐบาลแจกให้ คนละ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน แต่หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สาม เดือนก็จะมีการถูกตัดยอดเงินตัวนี้ออกไปนะครับ อีกทั้งส่วนที่สามนะครับจะเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางโดยรถ สาธารณะนะครับ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ครอบคลุมทั้งรถเมล์รถไฟฟ้า รถบขส และรถไฟนะครับ วันที่ สิบห้า เมษายน สองห้าหกสาม ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนะครับจะได้รับ คืนเงิน ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับหรือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยจะเป็นการจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ในกระเป๋า e-money นะครับ สามารถรูดออกมาเป็นเงินสดได้หรือใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน กับร้านที่เข้าร่วมโครงการได้นะครับ แต่เงินในจำนวนนี้นะครับ จะสามารถใช้ได้ในเดือนถัดไปนะครับ โดยอัตโนมัตินั้น แยกเป็นสามส่วน ได้แก่ หนึ่ง เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นส่วนที่ผู้ถือบัตรคนจนจ่ายอยู่แล้วนะครับเมื่อนำ บัตรไปใช้จ่าย จากเดิมที่ต้องจ่ายเต็ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินที่ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับการคืนนะครับ คืนเงินจากเดือนถัดไป ผ่าน e-money สำหรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะครับจะถูกนำไปเข้ากองทุน การออมแห่งชาตินะครับของผู้ถือบัตรคนจนนั่นเอง ส่วนวันที่ สิบแปด เมษายน หกสาม นะครับผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับสองส่วนด้วยกันครับก็คือ หนึ่ง ค่าน้ำประปานะครับ แต่จะต้องเป็นครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ที่รัฐบาลนั้นกำหนดไว้นะครับก็คือ หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับและจะต้องได้ รับการลงทะเบียน ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และส่วนที่สองครับจะเป็นค่าไฟฟ้านะครับซึ่งผู้ถือบัตรนะครับจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับก็คือ สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ ทั้งสองส่วนนะครับ จะได้เงินตามจริงนะครับ จะได้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดไว้และระยะเวลาของโครงการทั้งสองโครงการนะครับจะสิ้นสุดในเดือนกันยายนปี สองห้าหกสาม นี้ครับ
กระทรวงการคลังนะครับเผยเกณฑ์ในการคัดกรองเราไม่ทิ้งกันใครได้ใครไม่ได้เพราะอะไรมาดูกันเลยครับจาก Facebook ของไทยคู่ฟ้าโพสต์เปิดเกณฑ์นะครับการคัดกรองเราไม่ทิ้งกันใครบ้างคือผู้ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท โดยเกณฑ์บุคคลที่ไม่เข้าข่ายการรับเงินเยียวยาคือ อายุไม่ถึง สิบแปด ปี เพราะไม่ได้อยู่ในวัยแรงงาน สอง ไม่ได้ประกอบอาชีพเช่นแม่บ้าน สาม ข้าราชการบำนาญ เพราะได้รับเงินเดือนเต็มอยู่แล้ว สี่ อยู่ในระบบประกันสังคม เพราะสำนักงานประกันสังคมดูแลอยู่แล้ว ห้า เกษตรกร เพราะมีมาตรการเฉพาะของเกษตรกรรับรองอยู่แล้ว และ หก นักเรียนนักศึกษา เพราะยังไม่ได้เป็นแรงงานเต็มเวลาและกยศ.มีมาตรการการเยียวยา ประชากรนะครับ ที่เป็นการประมาณการกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับเงินเยียวยาจำนวนประชากรทั้งหมด หกสิบหก ล้านคน แบ่งเป็นผู้มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ไม่อยู่ในวัยกำลังทำงานนะครับ หรือวัยแรงงาน เท่ากับไม่เข้าเกณฑ์นะครับ สิบเอ็ด ล้านคน อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ไม่อยู่ในวัยกำลังเป็นแรงงานนะครับ เท่ากับไม่เข้าเกณฑ์เช่นกันอีก สิบเอ็ด ล้านคน เท่ากับว่านะครับ อายุ สิบห้า ถึง ห้าสิบเก้า ปี กำลังแรงงานนะครับ จะถูกแบ่งเป็น สอง กลุ่มคือ หนึ่ง กำลังแรงงานที่มีงานทำนะครับ เช่นเกษตรกรนะครับ หัวหน้าครัวเรือนบวกสมาชิกครัวเรือน สิบเจ็ด ล้านคนไม่เข้าเกณฑ์นะครับ กลุ่มอื่นนะครับ เช่น ข้าราชการเป็นต้นนะครับ สอง ล้านคนก็ไม่เข้าเกณฑ์ครับ พนักงานมีรายได้ประจำประกันสังคม มสามสิบสาม สิบเอ็ด ล้านคนไม่เข้าเกณฑ์ครับ อาชีพอิสระประกันสังคม มสามสิบเก้า และ มสี่สิบ ห้า ล้านคนเข้าเกณฑ์ครับ อาชีพอิสระ รับจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว กิจการส่วนตัว ค้าขาย สาม ล้านคนเข้าเกณฑ์ครับ สอง นะครับ กำลังแรงงานที่ไม่ทำงานว่างงาน เรียนหนังสือ หก ล้านคนก็ไม่เข้าเกณฑ์เช่นกันนะครับ สรุปแล้วจะมีผู้เข้าเกณฑ์ทั้งหมด แปด ล้านคนนะครับ ซึ่งต้องคัดกรองและหา หาตัวให้เจอนะครับ เพราะอยู่ในกลุ่มเป้าหมายจริง ประกอบอาชีพตามที่ลงทะเบียนไว้จริง เป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กที่ดูแลตัวเองไม่ได้ อย่างร้านก๋วยเตี๋ยวหรือแผงขายของในตลาดไม่ใช่ภัตตาคารหรือเจ้าของตลาดนะครับ ส่วนอาชีพอิสระบางอาชีพนะครับ ไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยตรงเช่น ค้าขายออนไลน์ รับจ้าง แรงงานก่อสร้าง โปรแกรมเมอร์ อาชีพเหล่านี้ รัฐบาลไม่ได้ปิดนะครับ ไม่ได้สั่งปิดกิจการ ค้าขายไม่ดี ผลมาจากภาวะเศรษฐกิจมากกว่าผลจากโควิด สิบเก้า นะครับ ขั้นตอนการคัดกรองจะแบ่งเป็น สาม รอบนะครับ สีเขียวคือผ่านเกณฑ์ สีเทาคือต้องตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม และสีแดงคือไม่ผ่านเกณฑ์ตามลำดับครับ จำนวนผู้ที่ลงทะเบียนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่จุดสองแปด ล้านคน จำนวนผู้ที่ผ่านเกณฑ์ณปัจจุบันนะครับ หนึ่งจุดหกแปด ล้านคนนะครับ สรุปยอดการคัดกรองนะครับ หนึ่งจุดหกแปด ล้านคนนะครับ ชื่อบัญชีไม่ตรง สองแสนหกหมื่น คนนะครับ สละสิทธิ์ สองหมื่น คน เหลือพร้อมจ่ายเงินงวดแรกนะครับ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนนะครับ ซึ่งทยอยโอนเงินในวันที่ แปด เก้า สิบ เมษายนตามลำดับครับ